ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ่ะโอเคส่วนอันนี้ นะครับ หลวงพ่อปานนี่อันนี้คือไม่ได้ลงกุ ลงขอความจำกัดความของคำว่าลงกุกับไม่ลงกุโอ้ยสิ่งนี้สวยมากขวัญเด้งๆเลย คืออย่างนี้ครับพระหลวงพ่อปาน นะ ฉะนั้นน่ะพระหลวงพ่อปานเนี่ยมีอยู่สองอย่าง สร้างพร้อมกัน ในปี 2472 สร้างเสร็จ นะฮะ ใช้เวลา5 เดือน นะครับโดยตอนนั้นนะพระผาดกับพระลูกวัดดงตาลนะต้องเดินทางไปจำพรรษาที่วัดบางนมโคเพื่อช่วยกันสร้างพระ ไปทำตอนออกพรรษาทำไมต้องออกพรรษาก็ออกพรรษาพระไม่ต้องบิณฑบาตพระว่าง วัตถุมงคลที่ทำกันเองที่วัดอ่ะมักจะผลิตหรือสร้างได้เยอะในช่วงออกพรรษาเพราะมีพระมาบวชแล้วว่างไม่ต้องออกไปบิณฑบาต นะครับแต่พระ 84,000 องค์เนี่ยมันเสร็จไม่ได้3 เดือนสร้างไป5 เดือนสร้างเสร็จแล้วนะครับก็เอาขึ้นเครื่องบินมาที่วัดดงตาลเป็นไปไม่ได้ สร้างเสร็จแล้วเขาก็เอาใส่เรือล่องมาตามแม่น้ำน้อยทำไมต้องใส่เรือล่ะครับขับรถได้ไหมสมัยก่อนเพิ่งจะมีรถจิ๊บเองมั้ง2472รถจิ๊บจะมีหรือเปล่ารถมันยังไม่มีอีซูซุโตโยต้ายามาฮ่าวีออสมันยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย เนี่ยสมัยก่อนก็ต้องเอาพายเรือมาถูกป่ะทำไมไม่ขึ้นเกวียนแล้วพายเรือมากับขึ้นเกวียนอะไรมันง่ายกว่ากันนะอย่าถามให้เยอะ คือนะก็พายก็ทายใส่เรือมานะครับมาขึ้นที่ใกล้ๆอ่ะก็มาขึ้นที่วัดเก้าช่างหลังจากนั้นก็ต่อใส่เกวียนขึ้นมาก็เอามาถึงวัด นะแล้วเอามาที่วัดแจกเลยไหมอ่ะยังไม่ได้แจกเพราะว่างานปิดทองยังไม่ถึงทำไมไม่เอามาแล้วแจกเลยซื้อของชำร่วยมาไม่แจกเลยไม่รอให้มีงานแต่งก่อนแล้วค่อยแจกอ่ะ จะซื้อของชำร่วยมาทำก่อนทำไมอ่ะ ทำมาแล้วเขาต้องแจกเลยที่ไม่แจกเลยอ่ะพี่แล้วเวลามึงจัดงานบวชงานแต่งซื้อมามึงแจกเลยไหม มึงก็ต้องรอเขามากินเลี้ยงกันเสร็จมาลดน้ำสังก่อนจึงจะแจก ง่ายๆแค่นั้นแหละ นะครับฉะนั้นเขาก็เอาพระเนี่ยมารอไว้ที่วัด นะรอว่า นะมันจะเอาแบบโอ้โหเสร็จวันนั้นแจกวันนั้นเลยมันจะเกิดเสร็จไม่ทันขึ้นมาทำยังไงอ่ะก็เอาใส่ลำเรือไว้นั่นแหละ นะครับตั้งไว้ที่วัดก็รองานปิดทองมาถึงก็เอามาแจกใครแจกก็พ่อปานมานั่งแจกเองแบบนี้คือรับมานะครับรับมาจากพ่อปานตอนปี2474ส่วนอันเนี้ยพระเหลือ พอพระเหลือแล้วเนี่ย นะครับ ก็เลยเอาไปใส่ไว้ในใต้ฐานพระประธานทำไมต้องใส่ใต้ฐานพระประธานวางกลางโบสถ์แล้วพระจะนั่งตรงไหนอะ
นั่นเลย
นึกออกไหมฮะ ทำไมต้องใส่ใต้ฐานพระประธานแล้ววางกลางโบสถ์พระจะนั่งบวชพระทำวัดยังไงล่ะ แล้วทำไมบางวัดอยู่บนหลังคาเอาไว้ตรงไหนก็ได้ที่เป็นที่ว่างๆในโบสถ์แหละเพราะนั้นจบอย่าไปสงสัยเยอะ ทำไมเขาบอกไม่เอาไว้บนหลังคาโบสถ์อ่ะ นะคือเอาไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันว่างๆไม่เกะกะ ไม่งั้นเอาวางไว้กลางโบสถ์ก็นั่งบวชพระกันไม่ได้อ่ะนั่นรู้เรื่องนะฮะอ่ะโอเคฉะนั้นแล้วอยู่ตรงไหนก็ได้ที่อยู่ในโบสถ์นั่นนะหลังจากนั้นนะครับมาแตกกุนะตอนปี43นี่นะครับจากผู้ใหญ่ตี นะนึกขึ้นมาได้ว่า นะพ่อของเขาเนี่ยเคยบอกว่านะถ้าอยากจะทำอะไรสำคัญสำคัญให้ไปเอาพระหลวงพ่อปานน่ะในท้องพระประธานออกมา คนยังไม่เชื่อตอนนั้นแกกับหลานแกก็เลยปีนขึ้นไปแล้วก็ไปถอดเกศพระประธานออกแล้วก็ทำไอ้ที่เหมือนที่ช้อนลูกน้ำมาสวิงอะต่อไม้ยาวๆอะเหมือนตะกร้อสอยมะม่วงอะ แต่เล็กหน่อย นะเป็นสวิงอะนะบางคนบอกใช้ดินตกอย่าไร้สาระ สมัยก่อนไม่มีสวิงสมัยนี้มีสวิงแล้วก็เหมือนที่ช้อนลูกน้ำอะใครเคยเห็นไหมไอ้เหมือนกระบวยตักสอยดาวอะ ก็แย่เข้าไปตรงเศียรเกศพระประธานก็ไปตักขึ้นมาได้พระหลวงพ่อปาน หลังจากนั้นเขาก็เลยทำการเอาหนังสือพ่อปานมาเล่มดิ นี่เนี่ยตรงนี้ อ่ะนี่เนี่ยเขาก็เลยเนี่ย โอเคนี่ไง เนี่ยเห็นไหม เขาก็เลยนะครับ นี่เจาะพระประธานแล้วก็เอาพระออกมา ใครบอกรูปนี้เชื่อไม่ได้นะ ถ้าคุณเชื่อไอ้คนพูดว่ารูปนี้เชื่อไม่ได้ทั้งที่มันไม่ใช่คนเปิดกุ มันไม่ได้รู้อะไรเลยนะคุณจะเชื่อมันก็ตามใจ นะอย่างนี้เขาถ่ายภาพเป็นหลักฐานว่าเนี่ยออกมาอย่างนี้ปุ๊บแล้ว เนี่ยพอเพียงไหมกับการที่ผมจะ อยาก ซื้อพระวัดดงตาลไว้เก็บ อ้าว เนี่ยฉะนั้นนี่แหละครับก็เลยทำให้ นะครับ พระ หลวงพ่อปานออกมาให้เห็นว่าแบบเนี้ยคือรับกับมือหลวงพ่อปานปี74แขวนใช้ก็จะ เก่านะส่วนอันนี้นะอยู่ในใต้ท้องพระประธานก็ยังนวลอยู่แท้ทั้งคู่เอาง่ายๆ เนี่ย ฉะนั้นผมจึงบอกว่าตั้งแต่ ผมเป็นคนหาประวัติเองอ่ะ พอเป็นคนหาประวัติเองปุ๊บเนี่ย ผมจะต้องไปขออนุญาตใครในการซื้อพระที่ผมรู้ประวัติเหรอไม่ต้อง ไอคนที่บอกไม่เล่นปัจจุบันเอามาวางหน้าตู้ขายกันหมดแล้ว นะครับ ฮะ ก็ได้อยู่เนี่ยนี่สิงสวยเนี่ยสิงที่ขวัญเด้งๆไม่ค่อยมีเนี่ยขวัญเด้งๆ3อันชัดเลยก็ถามว่าพระพ่อปานเหมือนกันนะเอาอ่ะ เสือสิงเม่นนกไก่ปลา
เออ
คุณชอบอะไรไอผมชอบเสือกับสิงอยู่แล้ว
ใช่ จริง
นะเสือสิงนะเม่นนกไก่ปลาผมก็ต้องชอบเสือสิงอยู่แล้วพอผมรู้ว่านี่คือพระพ่อปานแน่นอนครับผมก็ไม่ได้มีความกระสันที่อยากจะซื้อพระพ่อปานแพงๆมาแขวนคอก็เนี่ยดีและถูก และเป็นพระพ่อปานเหมือนกันผมก็ซื้อมีมาผมก็ซื้อตลอดและคนที่ ไปเชื่อว่าไม่เล่นปัจจุบันไอ้คนที่พูดว่าไม่เล่น มาวางขายหมดแล้วเพราะอะไรก็มีคนซื้ออยากได้ตังค์ก็ต้องหาแบบนี้มาขาย แล้วเขาลงหนังสือพิมพ์ประวัติหนังสือเขาทำออกมาเอาหนังสือมาดินี่เขาทำหนังสือออกมาชัดเจน นี่มีโต๊ะในงานประกวดเป็นที่เรียบร้อยเราจะรออะไรอ่ะ ขอชอลิ้วเฮียงเรื่องหนึ่งครับ วันนี้สอเสนอเรื่องชอลิ้วเฮียงบุกถล่มวังค้างคาว แอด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 เราจะขนไปไหนกันนะครับท่านอ๋องนะเราจะขนไปถ้ำค้างคาว นะครับและท่านอ๋องนะจะใช้เวลากี่วันเดินทางถึงนะข้าว่าสัก3 วันก็น่าจะถึงแล้วใครไปชงให้ผมล่ะนะครับ ไม่เอาโอ้ นะครับอ้าวนี่ นะครับอ่ะ ใครอยากได้พระหลวงพ่อปานไปแขวนคอไม่ต้องสงสัยละคนสงสัยก็ไปรอซื้อตอนละ30,000อยากได้ครับก็ได้ครับอย่างองค์เนี้ย เชื่อไหมว่าแบบเนี้ยแพงกว่าแบบนู้นนะเพราะแบบเนี้ยคลาสสิกแล้วก็รับจากมือพ่อปาน นะองค์เนี้ยใครเอาผม12,000ขอเมียซื้อครับอาจารย์ตังอยู่กับเมีย <laughs> ขอมันยากขโมยง่ายกว่า ข้างๆก็ไม่ห้ามใช่คำพูดเนี้ยถูกต้องไม่ไหวแล้วท้องแข็งนะครับโอเค พื้นสองปิดที่ทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าพอเก่าแล้วมันเข้าใจง่ายแล้วสมัยก่อนเขาลงรักและนี่อีก ไอ้ตำราพระมีน้ำหมากอีก
อืม
นะตำราพระมีน้ำหมากอีก เขาบอกว่าเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยนะครับแช่น้ำหมาก
อืม
ก็นะก็ว่าไปคือจริงๆแล้วอ่ะเป็นหมากของคนโบราณเขาเคี้ยวหมากไงแล้วสมัยก่อนพระมันไม่มีร้านเลี่ยมปกติไม่มีร้านเลี่ยมทองเขาก็เลยอม
อืม มา อืม
เขาก็เลยอมนะครับ ส่วนสิงสวยๆอ่ะเดี๋ยวจะจัดให้เอาเนี่ยมาสัก3 องค์ก่อนอันนี้เสือนี่ก็รับจากมือพ่อปานนะ เนี่ยแบบเนี้ยคือรับยุคแรกนะรับไม่ได้ลงกุเนี่ยก็จะคลาสสิกใช่ไหม อ่ะเสืออันเนี้ย เมื่อกี้สิง
สิ่ง
ใช่ไหม
เสื้อ
เสือเหมือนกันอ้าวเสือองค์นี้นี่ยุคต้นเหมือนกันเอา 12,500ส่วนอันนี้สิงสวยเนี่ยเอา 18,000 12,500และอันนี้ 18,000ตลกสาระล้วนๆพี่พันเทพตลกตรงไหนอะครับ สิงห์ขวัญ เต็มๆนี่ 18,000ส่วนเสือ 12,500ครับ 18,000เป็นพี่ณัฐวัฒน์อันนี้จะหาแบบที่ขวัญชัดๆเนี่ยไม่เจอแล้วฮะสมัยนี้ชอบไว้เล็บยาวขอบคุณครับคุณจะถามอะไรผมมาเซียนสมัยนี้เล็บยาว มันเป็นคำถามที่ผมตอบไม่ได้ นะครับแล้วผมก็ไม่เอาเวลาไปสงสัยเรื่องพวกนั้นด้วย นะครับ 12,500พี่มานะแต่ถามว่า ทำไมเพื่อนผมชอบไว้เล็บยาวผมตอบได้ นะครับถ้าถามว่าทำไมสมัยนี้เซียนชอบไว้เล็บยาวผมตอบไม่ได้ นะครับ แต่ นะครับ ถ้าถามผมว่าทำไมเพื่อนผมชอบไว้เล็บยาวผมตอบได้มันเอาไว้แต่งพระเก๊ครับ อ่ะไปส่วนองค์นี้สวยน้อยแต่แท้นะ นี่องค์นี้เอา 9,000 นี่ 9,000 ผงเต็มด้วยนะ 9,000 บาทสวยน้อยแต่แท้นะ 9,000 บาทพอแล้วครับไม่ขายแล้วเดี๋ยวหมดจริง จริงๆเดี๋ยวหมดจริงๆนะ พอใครชง นะครับอ่ะอันนี้ นะครับ 9,500 บาทโหต้องบอกว่าคุณจะไปรอคือแบบนั้น 3-4 แสนแบบนี้หลักพันแขวนพ่อปานเหมือนกันแล้วเป็นพิมพ์ขี่เสือขี่สิงผมก็ยังบอกว่า ถ้าใครยังไม่มีพ่อปานแขวนแบบนี้สบายใจฮะ เก๊เป็นยังไงโอ้โหเก๊มีหลายเวอร์ชัน แบบเนี้ยเก๊ นะครับแบบนี้เก๊ แบบนี้เก๊แล้วเก๊ต่างจากแท้ยังไงเห็นไหมความเก่าของเนื้อ มันคนละอย่าง เอาไว้แงะใบเซอร์เวลาวางบนตู้กระจกอันนี้มีเหตุผลถ้าไว้เล็บยาวถั่วต้มโอ้พี่เก่ง ผมบอกว่าอันนี้มีเหตุผลนะ แต่ผมว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาตัดผมเป็นคนไว้เล็บยาวไม่ได้ครับ ปิดตาอะไรเก่ากึกเลยเนี่ยเนื้อตะกั่วแบบนี้ผมบอกคุณเลยนะ100 กว่าปีเป็นปู่สุขก็แท้เป็นปู่บุญก็แท้เป็นพ่อแก้วก็แท้เป็นพ่อเดิมก็แท้นะ ผมบอกเลย แบบนี้นะ แต่ถ้าคุณถามผมนะว่านี่เป็นที่ไหนไม่พ่อเนียมก็ปู่สุข อยากได้สมเด็จอยากได้สมเด็จก็ได้ครับนะ300,000ครับเอาสมเด็จมาวางไว้หน่อย อ่ะอันนี้ 300,000 บาทครับอ่ะวางไว้นะตรงนี้ นี่ อันนี้เป็น แม่พิมพ์ นะครับคือการเท อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นของแข็งอ่ะเพื่อเอาไว้กด เนี่ยให้เกิดเป็นบล็อกเนี่ยแบบเนี้ย นี่อันนี้เขาเรียกว่าตัวที่เทมาเป็นของแข็ง นะเพื่อเอาไว้สร้างแม่พิมพ์หรือว่าแม่พิมพ์ตัวผู้อะไร อันนี้ก็จะมีน้อย นะครับ อ่ะ เห็นไหมตะกั่วเก่าเนี่ยเวลาหยิบมา คุณก็ถึงบางอ้อว่าแท้แน่ ไปสนุกกับพระเครื่องกันแบบ จัดให้ ถุงนี้ ไม่รู้มีอะไรบ้างอ่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เนี่ย พิมพ์เนี้ย รู้ไหมว่าท่ากระดานที่ไหน
อืม
ถ้าหลังเป็นยันขึ้นยันลง
อืม
สมัยก่อนอะเล่นเป็นวัดใต้นะ
อืม
แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าตอนเนี้ย ชัดเจน 1,000,000% ลง YouTube ให้ด้วยนี่คือท่ากระดานหลวงพ่อแทน
อืม
นี่คือท่ากระดานหลวงพ่อแทนถุงเนี้ยอะไรไม่รู้อะเนี่ย นะฮะ เอาเนี่ยพ่อแทนเห็นไหมต้องมีพ่อแทนด้วย
อืม
นะถุงเนี้ยเอาราคาเนี้ย นี่ พยานพ่อเงินพระบ้านล้วนๆสบายใจได้โอ้ นะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเทให้ดูตรวจสอบว่ามีอะไรบ้างแป๊บหนึ่งต้องเทแล้วก็ ต้องอยากอะไรไหมฮะอยากโอ้ย ทำไมจึงเป็นแบบนี้ สังกระจาย อย่ามีอันนี้ยาเนี่ยผ้าบ้านแปลกนะแล้วผ้าบ้านทำไมต้องมีซองยาเพราะซองยาสามารถใส่พระเครื่องได้เฮ้ยสิงห์หอม
อืม
โอ้ยองค์เบอเริ่มเลย
โอ้โห
เสร็จละ พี่นี้มานาน องค์เดียวหลายหมื่นแล้วจริง นี่ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่เลยนะ
ไม่เอาไม่ชงผมแล้ว โอ้ยมันจะเก็บไปซ่อนอีกดูดิ นะนิสัยผมจะเก็บไปซ่อนอีกโอ้ เฮ้ยสมเด็จกดนางกวัก
อืม
นี่พ่อเดิม
อืม
นี่ฮะ พ่อแทน เนี่ยพระพ่อแทนทั้งนั้นเลย โอ้โหกี่องค์เนี่ย สมเด็จพ่อแทนนี่ปาไปกี่องค์ไม่รู้ฮะ โอ้เดี๋ยว วางตรงนี้ไม่รวมมาใครนะแต่ที่แน่อย่ามีอะไรอยู่ข้างล่างนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหายไปด้วย อันนี้เป็นพ่องา ดูพระบ้านอะพ่องาเนื้อนวะ
อืม
กี่สิบเป็นเหรียญไหมเนี่ย พ่อแก่นจันทร์ โอ้ยหลวงพ่อแก่นจันทร์ก็องค์ละ500ถึงพันแล้วอ่ะ
ใช่
อ้าว ฝังตะกรุด เฮ้ยแบงค์
ครับ
ทองแท้ด้วยเงินทองนาคเนี่ย
เอาแล้ว โอ้โหสามดอกเฮง
นาคแท้ทองแท้เงินแท้อ้าว สบายแหละ โบสถ์หลวงพ่อแก่นจันทร์ยังไม่หมด
แต่เป็นคง
พอแทน จะบ้า มันใช่เหรอถุงเนี้ย
อืม
เฮ้ย มันใช่เหรอเฮ้ย ผู้สุข ไม่โทษใครโทษตัวเองที่ไม่ดูไง พ่อแทน พ่อพิงบางประกอบเนี่ยไม่เหส่วนพ่อพิงบางประกอบ แม่พ่อแม่พี่น้อง แอร์บางโพสโอ๊ตบางแพ นิสัยเสีย เพราะเลยว่าเพราะว่าเวลาผมได้พระมาให้เขาเอามาให้ผมอะบางครั้งเจ้าของบ้านเขาไม่รู้หรอกแต่เขาเอาเท่านี้ ผมก็แบ่งไปเท่านี้เลย พออัพวัดท้องใส่เนื้อเงิน นี่พออัพวัดท้องใส่เนื้อเงิน สิงห์ยังไม่หมดมี2 องค์ด้วย พอเดิม นี่พงศิลป์โอ้โห เฮ้ย เหรียญวัดเชิงเลน เหรียญ ไม่ดูแล้วอ่ะ โอ้โหนี่ปู่บุญ ปู่บุญ ปู่บุญและไม่อยากจะบอกว่าปู่บุญปู่บุญ พี่นี่มันเป็นเท่าไหร่นะ
20,000
ทองงา30โอ้ พอน้อยมาธรรมศาลา พี่นี่มันนั้นพอเงินนะอย่าหอม องค์นี้ฝังข้าวสารเสกด้วยปู่บุญ เหรียญเมืองอย่าไปย้ำอย่าขยี้ มาขยี้ขยี้ขยี้กันทำไม ปู่อินวัดโบสถ์ โอ้โหพยายามต้องเงิน เฮ้ยในถุงเขียน 45,000 เปล่า 20,000 เหรอพี่นี่มานานครับผมชอบมากสิงห์พ่อหอมตรงนี้มันเริ่มเทิมทำ หวานเจี๊ยบ เนี่ย พี่นี่มานานก็ถ้าจะติปให้แอดมินผมเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่นะผมให้พิเศษนะค่าแรงแอดมินวันนี้จ่ายค่าแรงแทนอาจารย์โอ๊ตอะไรก็นะแล้วแต่นะ เลี้ยงข้าวแอดมินนะเพิ่มให้1,000 2,000นะแล้วแต่นะอ่ะหมดดีนะหมดนี่นะถุงเนี้ย ขอสักหนึ่งบทเพลง แต่ฉันรับรู้ ถึงพระถุงนี้ ที่ไม่ได้เขียนราคาเอาไว้พอแล้ว เห็นอาจารย์เจ็บเราก็สบายใจเนี่ยแฟนเพจเนี่ย ยังไม่หมดแค่นี้ นี่ โอ้โหเนี่ย รูปถ่ายแบบนี้ประมาณปี60นะ
อืม
50 60อีกสักเพลง เนี่ยวินิวนันกินตับผมได้ผมก็มีความสุข โอ้โหเนี่ยถ้าคุณเห็นรูปถ่ายแบบนี้นะ แล้วคุณไปซื้อรูปถ่ายบานเป็นล้านคุณก็ดูเป็น ขออีก อันนี้เป็นเหรียญเสือ
อืม
เนื้อเงินนี่เสือ โหหาว่าหอมไปแล้วเมื่อกี้ครับ ขอบคุณครับอ่ะเนี่ยถุงเนี้ยผมซื้อมา10,000ผมเอาแหมแต่รูปแบบนี้นะ บางคนก็บอกเนี่ยเป็นพ่อทบตอนหนุ่ม
อืม
บางคนเขาว่ามาเขามาขายบอกนี่รูปพระทบตอนหนุ่ม ส่วนเหรียญเสือเนี่ยเอาเหรียญเสือเนื้อเงินอะ เหรียญเสือเนื้อเงินเอา 6,500 ก่อน ครับ มีของเด็กมาแบ่งแฟนเพจทุกวันนะนี่เหรียญเสือเนื้อเงิน 6,500 บาท แขวนเหรียญนี้เมียกลัว
อืม
แขวนเหรียญนี้ไปไหนหมาไม่กัด
ครับ
นี่เหรียญเสือเนื้อเงิน นะอันนี้เก่านะเนื้อน่ะ แบบนี้เนี่ยนู่นต้องปีนู่นนะโอ้โห70นะ2470นะ เป็น100 ปีแบบนี้ อ่ะนะครับ ส่วนรูปอย่างเงี้ย รูปถ่ายเนี่ยรูปซีเปียตัวจริงการ์ดเดิมๆแบบเนี้ย หายาก เนี่ยกระดาษและการ์ดคอมเมนต์อย่านิ่งจ้า อย่านิ่งอย่านิ่งอ่ะรูปถ่ายบานนี้ ถ้าหาหลวงพ่อเจอแพงเลยเอา 4,500 ทันสมเด็จโต ก็เนี่ยฮะ แท้ทันแน่ 300,000 นะครับอ้าวโอเคคอมเมนต์อย่านิ่งจ้าเดี๋ยวจะไม่สนุก
ถามว่าสมเด็จเมื่อต้นไลฟ์แบ่ง
สมเด็จเมื่อต้นไม้แบ่งไหมครับ 300,000 บาทครับพี่ฮอกเฮงพี่ฮอกเฮง เก่ามากอ่ะเอาเหรียญเสือไปรูปไปใส่กรอบให้พี่ที ด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระเครื่องมีอะไรข่มเมียได้บ้าง ฉันจะบอกให้เหรียญเนี้ย ข้างหลังอ่ะเป็นหยินหยางด้วยนะ
อืม
นี่เป็นหยินหยางรักษาสมดุล นี่ฮะ โหฉะนั้นเหรียญนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ อ่ะเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะส่วนอันนี้นี่ เขาเรียกว่า แค่กล่องก็แท้แล้วอะ กล่องนี้ฮะ ไม่เอาอะไม่ยกกล่องดีกว่าแบ่งเพื่อนๆมั่ง นี่ดูคนสมัยก่อนแขวนอะไรครับ พระตีกายเนื้อผง พระครูสิริปุญญาธร เฮ้ย Google จะบอกผมได้ไหมเนี่ย แอดมิน โหแต่เนื้อ พระ ผงที่ทำพิมพ์เป็นพระตีกายองค์นี้ จัดจ้านแท้ล่ะ แล้วเจ้าของบ้านแขวนคอด้วย ผลเนื้อมันมาก พระพกเฮงบ้านโป่งเคยจัดงานประกวดพระเครื่องเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วด้วยนะ เนี่ยพระครูสิริปุญญาธรใคร search Google หน่อยหลวงพ่ออะไรแต่องค์นี้จัดมากเจ้าของบ้านเขาแขวนใช้อยู่ แต่องค์เนี้ย พ่อเงินนายหอม แม่ผมชอบนะพระบ้านเนี่ยอะไรก็แท้หมดอ่ะ อันนี้เป็น ปูสิมวัดท่าผาปองปิดตาปูสิม นี่รับมาพร้อมซองต้องดันด้นไปถึงเชียงใหม่จึงได้มา พระบ้านคืออาจารย์ของผม ครูบาศรีวิชัย หลังกดยันห้า ครับผมโอเคเคยมีงานประกวดพระเครื่องด้วยนะนี่ปิดตาปู่สิม เนี่ยปู่สิมเนี่ยคือพระ ที่เราเรียกว่าพระทองคำอ่ะ ท่านเก่งครับ นี่ พ่อแจ๋วัดโพเฉลิมรักพระผงมีเส้นเกศาด้วย
สิริปุญญาภรณ์นครพนมอะค่ะ
วัด นครพนม เฮ้ย พระครู
วัดจอมศรี
ปุญญาธร
ปุญญาธร
พระครูสิริปุญญาธร หลังตะกรุดแบบนี้ก็ประมาณปีหนึ่งฝ่า ล็อกเก็ตฝั่งตะกรุดเนี่ยสุดยอด ชุดนี้เหรอ
วัดตูมค่ะพี่โอ๊ตปุญญาภรณ์วัดตูมอยุธยา
ฮะ วัดตูมยุทธยาอ๋อได้ วัดตูมยุทธยาเพราะในนี้มีพ่อจงอยู่ด้วยไหมสิงห์ไงพ่อจงเห็นไหม สมเด็จประมาณปีหนึ่งกว่าลาภผลภูลทวี
แบ่งไหมคะ
แบ่งได้มาแบ่งหมดละ เฮ้ยว่านจะปลาสักเฮ้ย นี่ เนี่ยอันเนี้ยมีคุณวิเศษมากเป็นว่านที่ผู้ นะ เขาเรียกนะผู้วิเศษได้ทำไว้ตาม นะกดพิมพ์พระด้วยว่านวิเศษไว้ตามถ้ำ เอาไว้ให้พระธุดงค์ที่ไปเจอเนี่ยเอามาไว้รักษาเวลาที่นะครับโดนยาสั่ง โดนนะสัตว์มีพิษกัด นี่เป็นวัตถุมงคลที่นะคนเดินป่าใช้กันคุณไสยได้เนี่ยการสิ่งต่างๆได้ว่านจำปาสักอันนี้เอาไม่ต้องแพงเอา 3,000 3,000 3,000 นะครับ3,000 กับยกชุด10,000ด้วยอันนี้ 3,000 แยกยกชุด10,000พูดลอยๆ ใครหูดีก็ปิดทัน 3,000 วินัทวัฒน์เนี่ย นี่คือพ่อพินน่ะยังเอาพระ ว่าจะมาสักมาบดเป็นส่วนผสมทำพระเลย จะบอกให้ เนี่ย พ่อแจ๋วัดโพเฉลิมรักเนื้อผงมีเส้นเกศาด้วย นะครับ ขอถุงหน่อยโอ้เห็นแล้ว เสียดายเนี่ยมีเส้นเกศาหลวงพ่อด้วย ใช่พระประธานวัดตูมศักดิ์สิทธิ์มาก นี่แพ็คดีๆนะอย่าให้แตกนะพ่อแจ๋ก็คือศิษย์เอกปู่ไข่ นางกวักของท่านแพงแพง ปะอย่าให้เสียเวลาพาที นี่พ่อเงิน ดอนยายหอมว้าว เนี่ย เอา 2,800 มา 2,800 บาท 2,800 บาทนี่พ่อเงินยายหอมถ้าพิมพ์ชนะ มานี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ไม่แขวนพ่อเงินไม่รู้จะแขวนอะไรแล้วครับ
โอน10,000พี่พินโย
ทำไมหูดีอย่างนี้ล่ะพี่ นะครับเนี่ย นี่ก็ต้องมีองค์ละ 2,000 กว่า นี่ 5,000 เข้าไปแล้ว 5,000 แล้วครูบาศรีวิชัย นะครับพอแจ๋เนื้อผงอีก2 องค์แล้วองค์นี้ประเมินราคาไม่ได้ เนี่ยผงตัดขนาดนี้แล้วทั้งกล่องหมดนี้อ้าวโอเคเฮ้ยลืม อะไรหรือเปล่า อยู่ตามซอกๆลูกอมดูบลอน บลอนแบบนี้ อ้าวโอเค
2,800ปีแล้วพี่โอ
ไม่ได้แล้วยกให้10,000ไปแล้ว นะยกให้10,000ไปแล้วครับ นะไม่ว่ากันนะครับ